สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK โน ในวันนี้นะคะ JK โน มาแนะนำพื้นที่สวยๆ ทำเลดีๆ ให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ บ้านสวนค่ะทุกท่าน บ้านสวนวิวภูเขานะคะ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดนะคะทุกท่าน เนื้อที่หนึ่งไร่ค่ะ ราคา เก้าแสนเจ็ดหมื่น บาทนะคะ อยู่ที่สระลงเรือจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ น้ำไฟพร้อมนะคะ สามารถเข้าอยู่อาศัยได้เลยนะคะ มีห้องนอน มีห้องน้ำในตัวค่ะ มีระเบียงกว้างต่อเติมห้องได้อีกนะคะ มีโรงจอดรถค่ะ สามารถจอดรถยนต์ได้สามคันค่ะทุกท่าน ห่างจากถนนลาดยางไม่ไกลนะคะ เข้าซอยไปเป็นถนนคอนกรีตผ่านหน้าแปลงที่ดินนะคะ เดินทางสะดวกค่ะ บรรยากาศดีวิวภูเขานะคะ เช้าๆมีหมอกลงด้วยนะคะทุกท่าน บรรยากาศสดชื่นมากเลยนะคะ มีเพื่อนบ้านค่ะ ไม่วุ่นวาย ต้นไม้เยอะนะคะ และก็ยังใกล้สถานที่ท่องเที่ยวมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวัดสระลงเรือ ซาฟารีปาร์คนะคะ ซูเปอร์มาร์เก็ต โรงพยาบาล โรงพักนะคะ ทุกท่านอยู่ใกล้หมดเลยนะคะ ดินดีน้ำดีค่ะ เหมาะสำหรับการพักอาศัย การทำสวน การเลี้ยงสัตว์นะคะ ทุกท่าน บรรยากาศดีนะคะ ทำเป็นบ้านพักต่างอากาศได้เลยนะคะ ทุกท่าน บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ เหมาะสำหรับการอยู่เลยทีเดียวนะคะ ทุกท่าน มีเพื่อนบ้านนะคะ ราคาก็ไม่แพงค่ะ หนึ่งไร่นะคะ อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี เก้าแสนเจ็ดหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ สำหรับในวันนี้นะคะ แอดมินใส่เบอร์โทรพร้อมกับรายละเอียดต่างๆนะคะ ไว้ที่ใต้คลิปท่านใดสนใจเข้ารับชมแปลงจริงนะคะ ติดต่อเจ้าของได้โดยตรงเลยค่ะ แปลงนี้เจ้าของขายเองนะคะ นัดเข้าชมพื้นที่จริงได้ในทุกๆวันเลยนะคะ ทุกท่าน โทรนัดล่วงหน้ากันนิดนึงนะคะ เพื่อความสะดวกและรวดเร็วค่ะ แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ได้ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ